วิธีสะท้อนหน้าจอ Apple Watch ไปยัง iPhone สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับไฟเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการสะท้อนหน้าจอ Apple Watch ไปยัง iPhone มาฝากกันค่ะสำหรับวิธีการสะท้อนหน้าจอ Apple Watch ไปยัง iPhone นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ค่ะ ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS16 นะคะ และ WatchOS 9 ค่ะ โดยสำหรับฟีเจอร์การสะท้อนหน้าจอ Apple Watch ไปยัง iPhone นะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ที่ใช้งาน Apple Watch ค่ะ สามารถควบคุมหน้าจอของ Apple Watch นะคะ ได้โดยการสัมผัสหน้าจอ iPhone นั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ หากหน้าจอ Apple Watch ของเราแตกค่ะ และเรานะคะไม่สามารถใช้งานหน้าจอ Apple Watch ได้โดยตรง เราก็สามารถใช้งานฟีเจอร์การสะท้อนหน้าจอ Apple Watch ไปยัง iPhone เพื่อควบคุมหน้าจอของ Apple Watch บน iPhone ได้เลยค่ะ หรือว่าหากเรานะคะต้องการดูข้อมูลต่างๆบน Apple Watch ค่ะ แต่ว่าไม่สะดวกดูบนข้อมือเราก็สามารถดูข้อมูลต่างๆนะคะ บนหน้าจอ iPhone ได้เช่นกันค่ะ และวิธีการสะท้อนหน้าจอ Apple Watch ไปยัง iPhone นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้เราทำการอัปเดต iOS16 บน iPhone ค่ะ และทำการอัปเดต WatchOS 9 นะคะ บน Apple Watch ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าบน iPhone ค่ะ และเลือกการช่วยการเข้าถึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเปิดสวิตช์การสะท้อนหน้าจอได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถสะท้อนหน้าจอ Apple Watch นะคะ ไปยัง iPhone แบบง่ายๆได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ